สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ชาวหนังกลางแปลงทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพามาชมหนังนะครับ หน่วยอภินันท์ภาพยนตร์ วันนี้เดินทางอยู่บ้านยางนะครับ บ้านเจ้าของ ไม่ได้ไปไหนไกลครับ ช่วงนี้น้ำมันแพงครับผม วันนี้มาชมอภินันท์ครับ นี่อยู่ในงานฌาปนกิจศพนะครับ นี่ครับ บ้านยางหมู่ 1 เดี๋ยวเราพาไปชมหนังกลางแปลงกันครับ นี่ครับ ชุดขุมพลังของทีมงานอภินันท์ภาพยนตร์ครับผม ไม่ว่าจะเป็น power bass นะครับ ใช้ BT นะครับ 6500 แล้วก็มีประดิษฐ์เจริญนะครับ หน้าทอง 1500A นะครับ สองแท่นด้วยกัน ด้านบนจะเป็นเสียงกลางนะครับ เป็น 1000A นะครับ แล้วก็แหลมนะครับ 600A เนี่ยเป็นทีมงานอภินันท์ภาพยนตร์ครับผม อยู่บุรีรัมย์ครับ เป็นหน่วยขนาดกลางครับผม ไม่ใหญ่จนเกินไป ไม่น้อยจนเกินไปนะครับ เป็นหน่วยขนาดกลางๆ วันนี้นะครับ สาหัสครับพี่น้อง สาหัสมากเลยทีเดียว รถหน่วยลงไม่ได้ครับ ใช้การทยอยนะครับ แบกหามทีละตู้สองตู้นะครับ
แดงอยู่เนาะ
นี่ฮะ
ว่าเอานี่ไป
FC นะครับ นี่ช่วยซองคนละซองสองซองครับ ได้หนังมาสมโภชในค่ำคืนนี้นะครับ พี่เณรนะฮะ นี่มีแต่ FC หนังพันธุ์แท้นะครับ แฟนหนังกลางแปลงนะ วันนี้อภินันท์ลงจอ น่าจะ 12 เมตรนะครับ วันนี้ลงสถานที่กว้างนะครับ แต่ว่ารถลงไม่ได้นะครับ เนื่องจากแฉะมากครับ ฝน 2 วันติดนะครับ บ้านยาง ช่วงนี้ก็ต้องแบกหามนะครับ เดี๋ยวพาไปชมตู้ลำโพงนะครับ วันนี้แปลกๆ นะครับ ไม่เต็มสูตร <laughs> วันนี้มาแบบกระทะกระเทินนะครับ โอ้ย แบกกันจนหูดับตับไหม้ครับพี่น้อง นี่ครับ วันนี้ลำโพงเบสนะครับ ลงห้าตู้นะครับ ตู้ละสองดอก ลงลำโพงข้างละ 10 ดอกนะครับ ดอก 18 นิ้ว แล้วก็ฮอร์นนะครับสามตัว บวกแหลมด้วยสองกล่องนะครับ กล่องละหกนะครับ แหลมตอง 8 หรือว่าแหลมหัวจรวดกันนะฮะ ส่วนไฟก็ลงเต็มชุดนะครับ ไฟ นี่ 5 โมงกว่าแล้วครับ ยังไม่ได้เปิดเพลงครับช่วงนี้ พนักงานวันนี้บอกว่าเหนื่อยสุดๆ นะครับ เพราะว่าแบกกันจ้าละวันนะพี่น้อง นี่นะครับ พื้นที่ สถานที่กว้างนะครับ แต่ว่ารถลงไม่ได้ นี่ครับ ไหนวันนี้เสี่ยบุญมากี่คนนี่วันนี้
มาห้า
ห้าคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ไหน ไปไหนคนหนึ่ง
ห้ากับตาจุก
โอ้ ห้ากับตาจุก โอ้
แค่นี้ละ
เหนื่อยไหมวันนี้ เหนื่อยไหม โอ้ สุดยอดเลยเนาะ โอ้ แบก มีแต่งานแบกเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน ไม่ต้องแบก
แม่น
เออ พรุ่งนี้เจอกัน อย่าเปิดแรงเนอะพรุ่งนี้เนอะ <laughs> บอกลูกพี่ด้วยอย่าเปิดแรง เดี๋ยวหน่วยผมก็ไปด้วยนะ พรุ่งนี้มีงานนะครับ งานรวมหน่วยนะครับ ช่วยๆ กันนะครับ งานบวชของคุณพี่ ลูกชายบิ๊กทวีชัยนะครับ พรุ่งนี้ฝากพี่น้องรับชมกันนะฮะ พรุ่งนี้ได้ชมหนังหลายจอแน่นอนครับ วันนี้ชมอภินันท์ไปก่อนนะครับผม <laughs> นี่ตามสไตล์ของหนุ่มอีสานครับผม วันนี้เป็นดีเจด้วย รับรองสนุกมันแน่นอนนะครับ วันนี้ชมคลิปกันสั้นๆ นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปต่อสายลำโพงนะครับ ช่วยอาจารย์จุกนะครับ วันนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ฝากพี่น้องช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์นะฮะ กดซับสไครบ์กันเยอะๆ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยแล้วกันนะครับ